สวัสดีค่ะ จากช่องอริยาเก้าหกสามห้าเก้านะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่อง เอ่อ ถักเสื้อแบบที่สามนะคะ ฉบับปรับปรุงนะคะ ก่อนที่เราจะไปคลิปต่อไปก็คือคลิปต่อไปเราจะเริ่มถักแถวที่หนึ่งกันนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะเป็นเราจะมาคุยกันเรื่อง เอ่อ แพทเทิร์นนะคะ แล้วก็เสื้อแบบที่สามฉบับปรับปรุงคืออะไรนะคะ ก็คือแบบที่สามเราถักไว้แล้ว แต่ว่า เสียงไม่ดี ภาพไม่ชัดนะคะ เราก็เลยมาปรับปรุงเป็นคลิปนี้ เป็น เป็นถักเสื้อตัวนี้ ต่อจาก จากอันเดิม คือลายเดิมเลยนะคะ แต่ว่ารอบนี้นะคะ เราจะใช้แพทเทิร์นใหม่นะคะ วิธีถักใหม่เลยนะคะ โดยที่รอบนี้นะคะ เราจะใช้เป็น ด้ายนะคะ นี่ เราใช้เป็นด้ายวีนัสนะคะ ด้ายถัก เอ้ยไม่ใช่ อันนี้จะเป็นด้ายเย็บผ้านะคะ เป็นด้ายเย็บผ้า ด้ายเย็บผ้าวีนัส วีสปันนะคะ เบอร์หกสิบนะคะ นี่เบอร์หกสิบ เอ่อ หกศูนย์แปดสาม คือสีด้ายนะคะ สีด้ายที่เราใช้คือสีเหลืองทองคืออันนี้นะคะ สีนี้นะคะ ที่เราใช้ในคลิปนะคะ เราจะใช้ในคลิปที่ถักให้ดูนะคะ จะเป็นตัวนี้ เราใช้ทีละสี่เส้นค่ะ เราก็เอาเนี่ยค่ะ แบบนี้สี่หลอดนะคะ มา มากรอค่ะ กรอด้วยเครื่องกรอแบบกรอ กรอมืออย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้ เรามีรีวิวไว้แล้วนะคะ เครื่องกรอมือ เราก็เอาด้ายมาสี่เส้น สี่หลอดนะคะ มากรอให้เป็นสี่เส้นแบบนี้ สี่เส้นแบบนี้นะคะ เราก็จะถักทีละสี่เส้นแบบนี้นะคะ เสื้อหนึ่งตัวนะคะ จะใช้หลอดด้ายแบบนี้ประมาณ เอ่อ ถ้าอกไม่เกินสี่สิบนะคะ ก็ใช้ประมาณแปดหลอด แต่ถ้าจะเผื่อไว้หน่อยมีแขนยาวมีระบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สักสิบสองหลอดนะคะ ก็คือเป็นก้อน เป็นก้อนแบบนี้ของเราเนี่ย ก้อนนี้คือสี่หลอดค่ะ เราก็จะเตรียมไว้ประมาณห้า หกก้อน <laughs> หกก้อนนะคะ แต่ว่าใช้จริงๆแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สีขาวนะคะ สีขาวที่เราทดลองถักแล้วนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ที่เราทดลองถักนะคะ อกสามสิบหก สามสิบหกนี่ยืดได้สี่สิบ สี่สิบสี่เลยนะคะ ยืด ยืดได้เยอะมากค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นด้ายวีนัสเหมือนกัน เราใช้เป็น สีนะคะ รหัสสีหกศูนย์หนึ่งหนึ่งค่ะ เบอร์หกสิบเหมือนกันนะคะ เนี่ย ด้ายวีนัสวีสปันนะคะ ความยาวของด้ายก็คือห้า ห้าร้อยห้าสิบเมตรนะคะ แต่ว่าแต่ละหลอดเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะคะ แต่ละหลอดจะไม่เท่ากัน เวลาที่เรากรอออกมาแบบนี้เหมือนกันค่ะ เรากรอออกมาแล้วช่วงสุดท้ายเนี่ยจะเหลือสามเส้น สองเส้น หนึ่งเส้นนะคะ ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเหลือหนึ่งเส้นนะคะ นี้ก็แต่ว่าเราจะถักอยู่ที่พอ พอ พอถึงจุดที่เป็น ถึงสาม สามเส้นนะคะ เราก็เปลี่ยนค่ะ แต่ว่ากว่าจะได้เปลี่ยนก็นี่เลย อันนี้คือประมาณนี้นะคะ เราถัก เกือบเสร็จเลยค่ะ เกือบเสร็จเลยคือสี่หลอดเองนะคะ สี่หลอดเสื้อสีขาวเนี่ย สี่หลอดคือได้เยอะมากเลย ก็คือยังไงสอง แปดหลอดก็พอค่ะ แต่เราทำแขนสั้นนะคะ ใครทำแขนยาวก็อาจจะต้องเป็น สิบสอง หลอดไปนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือด้ายที่เราใช้นะคะ รอบนี้เราใช้ด้ายชนิดนี้ สี่ สี่เส้น สี่เส้นต่อหนึ่ง เอ่อ สี่เส้นทำเป็นหนึ่งเส้นนะคะ ใช้พร้อมกัน แล้วก็เข็มที่เราใช้นะคะ เข็มที่เราใช้นะคะ เราจะใช้เข็ม หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ แบบไหนก็ได้นะคะ ถ้าใครมีแบบนี้ ก็ใช้แบบนี้ได้ หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดห้า นะคะ ก็จะออกมาได้ประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่เราต้องใช้นะคะ ที่เราต้องใช้กับตัวนี้เลยคือปลอกนิ้วค่ะ ปลอกนิ้วตัวนี้นะคะ จะทำให้ จะทำให้เวลาที่เราดึงด้ายอะค่ะ มันจะเสมอกัน จะดึงง่ายค่ะ หลายคนบอกว่าถักด้ายนะคะ เอาด้ายมาถักเป็นเส้นสี่เส้นเนี่ย คือมันถักยาก จริงๆมันก็ยากนะคะ คือเราลองถักแล้ว เราลองเอาแบบว่าไม่กอเลยค่ะ เรา เราเอาสี่เนี่ยค่ะ เราเอาสี่หลอดมา มาเรียงกัน แล้วก็ลองถักดูนะคะ ก็ได้แต่ละเส้นมันจะไม่เท่ากัน มันจะแบบ มันจะ มันจะไม่เรียงกันแบบเป็น เนี่ยค่ะ มันก็จะมีแบบเหมือน เหมือนเป็นถั่วงอกอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเวลาอะไรที่เราถักไปเราก็จะรูดไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเรากอไว้แล้วเนี่ย การที่เรารูดไปแบบนี้ก็จะง่ายขึ้น แล้วก็ เอ่อ พอเราใช้ พอเราใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยด้วย ตัวปลอกนิ้วเนี่ยจะช่วยด้วย เวลาที่เราดึงก็จะดึงได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่ามันง่ายขึ้นมากค่ะ แล้วก็ เอ่อ ขนาดรอบอกนะคะ คือแพทเทิร์นเนี่ย เราถ้าใครอยากได้ ถ้าใครอยากดูภาพนิ่งนะคะ เราจะมีใน เราโพสต์ไว้ใน Facebook นะคะ เพจอาริยาเก้าหกสามห้าเก้านะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูใน Facebook ได้ รอบอก อ่า เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวเรามาดูนี้กันก่อนนะคะ อันนี้คือเราโพสต์ไว้ใน Facebook แล้วนะคะ ก็คืออธิบายว่าเสื้อโครเชต์แบบที่สาม ฉบับปรับปรุงนะคะ ใช้ด้ายวีนัสเบอร์ หกสิบ วี สปัน สี่ เส้นนะคะ เข็มโครเชต์ หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะคะ แล้วก็ หนึ่ง ช่องนะคะ หนึ่ง ช่องเนี่ยเราจะ หนึ่ง ช่องเราจะถักโซ่ โซ่สี่นะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอหนึ่งหลักนะคะ ก็คือ หนึ่ง ช่อง แล้วทีนี้ หนึ่ง ดอกนะคะ หนึ่ง ดอกเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด ห้า ช่องแบบนี้ ห้า ช่องนะคะ เท่ากับ หนึ่ง นิ้วนะคะ หนึ่ง ดอกเท่ากับ หนึ่ง นิ้วนะคะ หนึ่ง ดอกเท่ากับ หนึ่ง นิ้ว แล้วก็ถ้าเราเพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม หนึ่ง ดอกนะคะ เราจะเพิ่มช่องไป สอง ช่องนะคะ ถ้าเพิ่ม สอง ดอก ถ้าเพิ่มไปอีก สอง ดอกนะคะ เราก็เพิ่มขึ้นไปอีก สอง นะคะ เช่น ถ้า หนึ่ง ดอกเนี่ยเรา ห้า ช่องแบบนี้ ถ้า สอง ช่อง สอง ดอกนะคะ เราก็จะ เจ็ด ช่องนะคะ ก็คือบวก สอง ถ้า สาม ดอกนะคะ เราก็จะ เก้า ช่องค่ะ บวก สอง เข้าไปอีก เจ็ด บวก สอง เป็น เก้า นะคะ สี่ ดอกก็เพิ่มอีก สอง ช่องนะคะ เก้า จาก เก้า ช่องนะคะ ก็จะเป็น สิบเอ็ด ช่องนะคะ ห้า ดอกนะคะ ก็จะเป็น สิบสาม ช่อง ก็คือจะตามนี้เลยนะคะ เราจะบวกทีละ สอง ช่องนะคะ ไปจนถึง เนี่ย ถึง สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด ดอกนะคะ คือเรา เราจบที่ สิบเอ็ด ดอก แต่ว่าถ้าใครอยากได้ สิบสอง ดอกนะคะ ก็สามารถที่จะบวกไปอีก สอง สอง ช่องนะคะ ก็คือ ยี่สิบเจ็ด ช่องนะคะ ยี่สิบเจ็ด ช่องนะคะ ถ้า ถ้า สิบสอง ดอกก็คือ ยี่สิบเจ็ด ช่อง สิบสาม ดอกก็คือ ยี่สิบเก้า ช่องนะคะ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้ก็คือมีโพสต์ไว้ใน Facebook เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าก็อาจจะผิดนิดนึง เพราะว่าตรงนี้เราบอกว่า หนึ่ง นิ้ว แต่ว่าแต่ก็ไม่น่ามีผลอะไรนะคะ เพราะว่าเรา หนึ่ง นิ้วไว้เพื่อให้รู้ว่า หนึ่ง ดอกที่เราถัก ที่เราถักตัวอย่างมาเนี่ยค่ะ ได้ หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง นิ้วก็คือช่วงดอก หนึ่ง ช่วงดอกค่ะ หนึ่ง ช่วงดอกที่ถักเป็นดอกแล้วนะคะ ไม่ใช่ ห้า ช่อง ห้า ช่องอาจจะมากกว่า หนึ่ง นิ้วค่ะ แต่ หนึ่ง ช่วงดอกเนี่ยจะได้ประมาณ หนึ่ง นิ้วค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เป็นอกรอบอกนะคะ ใครที่รอบอก สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ นะคะ เราจะคำนวณจากคอนี่ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ยี่สิบ นิ้ว หนึ่ง ดอก หนึ่ง ดอก สอง นิ้วใช่ไหม หนึ่ง ดอก หนึ่ง นิ้วใช่ไหมคะ เราก็เลยได้ ยี่สิบ ดอกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็คือ อ่า ยี่สิบ ดอก เราก็แบ่งออกเป็นตัวนะคะ สิบสี่ ดอก ก็คือตัวจะมีสองด้าน ด้านหน้ากับด้านหลัง แล้วก็ด้านละเจ็ดดอกนะคะ เจ็ดดอกก็เท่ากับ สิบเจ็ด ช่องนะคะ ที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้คือ สิบเจ็ด ช่องนะคะ แล้วก็พอเจ็ดดอกเป็น สิบสี่ นะคะ ก็จะเหลือหก เราก็แบ่งมาที่แขนนะคะ แขนข้างละสามดอกนะคะ สามดอกก็เท่ากับเก้าช่องนะคะ ก็เลยได้แบบนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นนะคะ อกสามสิบนะคะ สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่นะคะ เราจะเริ่มต้นที่ สิบเจ็ด ช่องนะคะ สิบเจ็ด ช่องคือตรงนี้ ตรงนี้ถึงตรงนี้ หนึ่ง บวกหนึ่งก็คือตรงที่เรา mark ไว้นะคะ บวกหนึ่งคือ mark นะคะ แล้วก็เก้าค่ะ ถ้าเราเริ่มนับนะคะ อันนี้คือเราตอนเราเริ่มต้น เราเริ่มต้นถักก็คือเส้นนี้นะคะ เส้นนี้คือเริ่มต้นถัก เราเริ่มต้นถักมาที่ สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด ช่องมาถึงตรงนี้ มาถึงตรงนี้ก็คือช่องที่ สิบแปด นะคะ ก็คือบวกหนึ่งตรงนี้แหละ ก็คือช่องที่ สิบแปด เราก็ mark ไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาถักอีก เก้า ช่องนะคะ ตรงนี้ เก้า ช่องเสร็จเราก็ mark ไว้คือช่องที่ สิบ ก็คือตรง ตรงที่เราบวกหนึ่งเนี่ยค่ะ หนึ่งคือเรา mark ไว้ค่ะ ต่อไปก็เป็นช่องนี้ ช่องนี้ก็คือ สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด เสร็จแล้วเราก็ mark ไว้หนึ่ง ก็เป็นบวกหนึ่งตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เก้าค่ะ เก้า แล้วเราก็ mark ไว้ตรงนี้ แล้วก็บวกหนึ่ง นี่นะคะ อันนี้คือทำไมถึงเป็น สิบเจ็ด บวกหนึ่ง บวกเก้า บวกหนึ่ง บวกสิบเจ็ด บวกหนึ่ง บวกเก้า นะคะ หนึ่ง คือที่เรา mark ไว้ ซึ่งไม่เกี่ยวกับช่วงนี้ ช่วง สิบเจ็ด ก็คือ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ช่วง mark ก็คือหนึ่งนะคะ ก็รวมทั้งหมดก็จะได้ ห้าสิบหก ช่องนะคะ แบบนี้ อันนี้คืออก สามสิบ ถึงสาม อก สามสิบ สามสิบสอง แล้วก็ สามสิบสี่ นะคะ ภาพนี้นะคะ มีโพสต์ไว้ใน Facebook เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครไม่ทันตรงนี้นะคะ เข้าไปดูใน Facebook ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามถ่ายภาพไว้ให้ได้มากที่สุดถ้าไม่ลืมนะคะ ค่ะ อันนี้คืออก สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ นะคะ ก็ตามนี้ ต่อไป ต่อไปเป็นอก ต่อไปเป็นอก สามสิบหก นะคะ อก สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง นะคะ อก สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง นะคะ เราจะ เอ่อ คำนวณจากคอนะคะ คอ ยี่สิบห้า นิ้ว ก็คือมันคือได้ ยี่สิบห้า ดอกนะคะ แต่ว่าไม่ลงตัวค่ะ เราก็เลยเพิ่มเป็นอีกหนึ่งดอกนะคะ เป็น ยี่สิบหก ดอกค่ะ ยี่สิบหก ดอกเราก็เลยแบ่งออกมาเป็น เอ่อ ตัวนะคะ สิบแปด ดอก แล้วก็ตัว สิบแปด ดอกนะคะ แล้วก็แขน แปด ดอกนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ตัวก็จะแบ่งเป็นสองด้านนะคะ ด้านละ เก้า ดอก เก้า ดอกก็เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ช่องนะคะ แบบนี้นะคะ เก้า ดอก ยี่สิบเอ็ด ช่อง แล้วเราก็คำนวณได้แบบนี้ เราก็เริ่มต้นที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ก็คือ เก้า ดอกนะคะ เก้า ยี่สิบเอ็ด ช่องคือ เก้า ดอก บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง ก็คือตรงที่เรา mark ไว้เนี่ยนะคะ จุดที่เรา mark ไว้ทุกจุดคือเราบวกหนึ่งนะคะ อ่า พอ ยี่สิบเอ็ด บวกหนึ่ง แล้วก็ สิบเอ็ด บวกหนึ่ง บวก ยี่สิบเอ็ด บวกหนึ่งนะคะ แล้วก็ สิบเอ็ด บวกหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ภาพ ภาพที่เราโพสต์ไว้ครั้งแรกใน Facebook นะคะ ก็จะผิดนะคะ ผิดก็คือเราก๊อป เราก๊อปเก้าดอกมา ก๊อปเก้าดอกเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด มาตรงแขนนะคะ อันนี้เราก็เลยแก้เป็น สี่ กับ สิบเอ็ด นะคะ ถ้าสมมติว่าใครไปดูใน Facebook แล้ว แล้วเราไม่ได้ลบออกหรือว่า หรือว่าลบไม่ทัน หรือว่าแก้ไม่ทัน หรือว่าไม่ได้แก้นะคะ เพราะว่าก็โพสต์โพสต์เยอะเหมือนกัน ก็ ให้รู้ว่าตรงนี้คือแขนนะคะ แขนก็จะเป็นสี่ดอกนะคะ สี่เท่ากับสิบเอ็ดช่องนะคะ แต่ตรงนี้ถูกหมดนะคะ ตรงนี้เราจะผิดนิดนึงนะคะ ก็ขอโทษไว้ด้วยนะคะ ก็เนี่ยนะคะ ภาพ ภาพนี้เราก็ โพสต์ไว้ใน Facebook เรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ อันนี้คืออก สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง นะคะ ก็คือถักทั้งหมด หกสิบแปด ช่องนะคะ แล้วก็แบ่งออกมาได้เป็นแบบนี้ ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่ง สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่ง แล้วก็ สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นอก ต่อไปเป็นอก อกใหญ่ขึ้นมา <laughs> เราจะทำไว้แค่อกถึง สี่สิบแปด นะคะทุกคน ถ้าใคร ถ้าใครแบบเยอะกว่านั้นก็เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มค่ะ เพิ่ม อาจจะเพิ่มแขนนะคะ หรือไม่ก็เพิ่มตัวได้นะคะ ถ้าใครแขนอ้วนๆหน่อย แขนเยอะๆหน่อยก็เพิ่ม เพิ่มดอกที่ตัว ที่ ที่แขนนะคะ จะได้แบบแขนจะได้ใหญ่ขึ้นนะคะ หมายถึงเสื้อนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือ อก สี่สิบสี่ สี่สิบหก แล้วก็ สี่สิบแปด นะคะ ประมาณนี้ ห้าสิบ ก็น่าจะได้อยู่นะคะ คอประมาณ สามสิบ นิ้ว คอประมาณ สามสิบ นิ้วนะคะ เรา เรา เราคำนวณจากคอ สามสิบ นิ้ว ก็จะได้ สามสิบ ดอก แล้วก็แบ่งออกมานะคะ แบ่งออกมาเป็นตัว สิบ ตัว ยี่สิบ ดอกนะคะ แล้วก็แขน สิบ ดอก แล้วก็แบ่งได้ข้างหน้า สิบ ข้างหลัง สิบ แล้วก็แขนข้างซ้ายข้างขวาก็ข้างละ ห้า นะคะ ข้างซ้ายกับข้างขวานะคะ ก็จะได้ ห้า ข้างละ ห้า ดอกนะคะ ก็จะได้แบบนี้ สำหรับ อก สี่สิบสี่ นะคะ เราจะเริ่มต้นที่ ยี่สิบสาม บวกหนึ่ง บวก สิบสาม บวก ยี่สิบสาม บวกหนึ่ง บวก สิบสาม บวกหนึ่ง นะคะ รวมแล้วทั้งหมดก็ได้ เจ็ดสิบหก ช่องนะคะ แบบนี้ อันนี้คือเริ่มต้นนะคะ ถ้าใครถามว่าเริ่มต้นเท่าไหร่ เราจะบอกให้มาดูคลิปนี้นะคะ คือคลิป คลิปแรก หรือไม่ก็ภาพนี้นะคะ เราโพสต์ไว้ใน Facebook เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าทุกคน ถ้าใครดูไม่ทันนะคะ ก็คือ จะ มีโพสต์รูปนี้ไว้ใน Facebook เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปแชร์ไว้ได้เลยนะคะ อ่า อันนี้ก็คือ เป็นแพทเทิร์นตาม เรียกว่าอะไร ตาม ตามอกของแต่ละคนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็ได้ขนาด อกของแต่ละคนแล้วนะคะ แล้วเราก็ พร้อมแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มถักแถวที่หนึ่งกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ มีอะไรเพิ่มอีกไหม สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ได้นะคะ ได้สี่หลอด ต่อหนึ่งก้อนแบบนี้ หนึ่งตัวใช้ หนึ่งตัวใช้สองก้อน สองสามก้อนประมาณนี้ ก็ประมาณสิบสองหลอดก็น่าจะพอนะคะ ถ้าตัวใหญ่ขึ้นก็ สิบหก หลอดก็ได้ค่ะ สิบหก หลอดก็สวยค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆนะคะ เคยบอกว่า คือใส่สบายมากเลยค่ะ ลองใส่แล้วก็สบายเหมือนกัน สบายจริงๆ คือเบาค่ะ เบาแล้วก็คือจะบางกว่า คือปกติแล้วเนี่ย ด้ายที่ถักเสื้อนะคะ ที่ถักให้แม่ใส่แม่บอกว่า แม่บอกว่าใส่หน้าร้อนไม่ได้เลย เพราะว่าจะร้อนมาก เสื้อจะร้อน แต่ว่าตัวด้ายเนี่ย ตัวที่เป็นด้ายเย็บผ้าเนี่ยค่ะ มีคนบอกว่าใส่แล้วเย็นสบายค่ะ เบา เพราะว่าเนี่ยบางค่ะ บางกว่า เพราะว่าเส้นเล็กกว่าด้วยนะคะ แต่ถ้าใคร ถ้าใครนะคะ ใคร ใครที่อยากจะ ใช้แพทเทิร์นนี้นะคะ แต่ว่าอยากได้เป็น อยากได้เป็นด้าย summer อะไรเงี้ยนะคะ มี มีด้าย summer อยู่แล้วก็เป็นเบอร์สิบหกก็ได้นะคะ เบอร์สิบหกหรือเบอร์สิบ เบอร์สิบแปดก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องลองดูนะคะว่า จะ ได้ขนาด คือ คือมันจะใกล้ ใกล้เคียงนะคะ แต่ว่ามันจะไม่เป๊ะ มันจะใกล้เคียงแต่ว่าไม่เป๊ะนะคะ เบอร์สิบหก น่าจะใกล้เคียงที่สุดนะคะ เบอร์สิบแปดก็พอได้นะคะ แต่ว่าอาจจะ อาจจะต้องลดดอก ลดดอกหรือ ลดดอกลงหน่อยนึงค่ะ เพื่อที่จะให้มันขนาดใกล้เคียงกัน หรือ หรือต้องลองถักดูนะคะว่าใครน้ำหนักเท่าไหร่ แล้วก็ ลดดอกเพิ่มดอก ลดดอกหรือเพิ่มดอกเองได้เลยนะคะ ตาม ตามสะดวกนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่า หนึ่งดอก คือเพิ่มหรือลดทีละสองค่ะ ถ้าลดดอก ถ้าลดหนึ่งดอกก็ลดไปสองช่องค่ะ ถ้าเพิ่มสองดอก ถ้าเพิ่มหนึ่งดอกก็ บวกไปสองช่องแค่นั้นค่ะ ก็จะได้ เลยนะคะ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแถวที่หนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ